ท่านผู้ชมวันนี้มาสอนแพงเลยนะครับในเรื่องของการดูหมายเลข3ตัวนะครับวันนี้ผมมาแพงเลยมาแพงเลยใครดูเนี่ยถือว่าโชคดีเพราะอะไรครับวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องนิสัยนะครับแล้วก็ความต้องการของตัวเลข1เลข2และเลข8 3ตัวนี้นะฮะอันดับแรกคือเลข1ความหมายเป็นอย่างไรตามผมมาครับ ท่านผู้ชมครับคือเลข1ก็คือ ชอบกลางแจ้งอาชีพเช่นทหารตำรวจร้านตาก ของนะฮะเช่นข้าวอะไรก็แล้วแต่นะฮะหรืองานเกษตรภูเขาป่าไม้ที่ดินแร่ธาตุธรรมชาติหรือเกี่ยวกับเรื่องของพระราชาฮ่องเต้ก็ได้นะครับหรือผู้มีเกียรติศักดิ์ศรีหรือดารานักร้องศิลปินก็ได้อะไรที่เป็นกลางแจ้งอย่างนี้นะฮะถ้าเรางานกลางแจ้งหรือเจอแสงพระอาทิตย์อย่างนี้ดีเลข1เนี่ยหมายถึงคนเกิดวันอาทิตย์ด้วยนะถือว่าดีถ้าทำอาชีพเกี่ยวกับประเภทนี้หรือการวางตัวเลขประเภทนี้เราจะวางให้มันตรงต่อมาอันดับที่2คือเลข2ครับเลข2คือชอบในร่มเช่นออฟฟิศร้านสะดวกซื้อโรงเรียนโรงพยาบาลร้านอาหารของกินขนมในร่มดีที่สุดนี่คือเลข2และคนเกิดวันจันทร์ทำอาชีพประเภทนี้คนเกิดวันจันทร์ไม่ควรไปต่อรองกลางแจ้งแสงแดดสลงไม่ค่อยดีฮะต้องอยู่ในร่มการต่อรองในร่มดีที่สุดถ้ากลางแจ้งเราจะแพ้ทางทันทีครับต่อมาเลข8ครับหรือคนเกิดวันพุธกลางคืนนะฮะชอบกลางคืนเวทีนักร้องโรงภาพยนตร์คลับบาร์ร้านเหล้าร้านอาหารกลางคืนนะครับโต้รุ่งนะครับรปภ.งานผิดกฎหมายสีเทาลึกลับซ่อนเร้นเงินกู้แชร์หวยการพนันมอมเมานักคิดเล่ห์เหลี่ยมกลโกงกลยุทธ์เนี่ยฮะคือความหมายของเลข8ท่านผู้ชมครับนี่คือความหมายของเลข8นะครับท่านผู้ชมเลข8เวลาเราไปใช้ดูว่าจะใช้อย่างไรฉะนั้นผมบอกมาแล้วนะครับว่ามันยังมีรายละเอียดลึกๆนะครับว่าถ้าเราวางในเบอร์โทรศัพท์เห็นไหมเราต้องดูให้ดีก่อนไม่ใช่ว่าวางมั่วไปเลยเลขต้องการเลขอะไรใช่ไหมครับเลข1เขาต้องการเลขอะไรเลข2ต้องการอะไรและเลข8ต้องการเลขอะไรผมบอกไปเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วท่านผู้ชมก็ลองไปใช้กันดูนะครับลองไปนำไปใช้ในเบอร์โทรศัพท์ของท่านดูท่านผู้ชมครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับพบกันใหม่ คลิปต่อไปแล้วมีการสอนอื่นๆอีกมากมายทีเดียวนะครับเรื่องของฮวงจุ้ยเรื่องตัวเลขก็ดีติดตามผมนะครับหรือเรื่องของน้ำหอมนะฮะตอนนี้มีน้ำหอมที่ทำออกมานะครับท่านก็ลองติดตามผมดูนะครับด้วยความปรารถนาดีจากกระผมอาจารย์โรจน์บ้านโรจน์เจริญวันนี้สวัสดีครับ